สวัสดีครับผมวันนี้พามามุดค่ายเยี่ยมคอก ค่ายไก่ ช.ธีรวัฒน์ติดตามชมกับผม
บรรยากาศได้ดีนะร่ม บายร่ม
ในนี้นะครับก็เป็นไก่ที่โรนะครับโรทรง กัมพูชานะครับ ส่วนมากเขาชอบสีขาวๆกันครับ นี้นะครับ เอาไก่ออกมา ตากแดดนะครับหรือกาดแดด ก็มีอยู่ ประมาณสักสิบว่าตัวได้ครับ ที่ข้าวโคมเดียวนะครับ ก็พามาดูมาชมนะครับผม วันว่างๆนะครับ ช่วงที่ว่า สนามไก่ชนมันปิด นะครับ แต่ ก็ไม่เลิกนะไม่เลิกเรียงรักครับ สนามปิดแต่เราก็ยังรักยังชอบเหมือนเดิมนะไม่ทิ้งนะครับ ไม่ไกลครับไม่ไกล ดู
นี่แต่อยู่บันนี้วะนะ
ลักษณะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโผพันธุ์นะครับที่ปล่อยผสมไว้ ตัวนี้เป็นชีนะครับลายนะครับลาย ห้อนเจนะครับแขนขาก็ ดูดี นะครับ ตัวนู้นเราปล่อยให้เวียนเมีย บรรยากาศก็ร่มนะครับร่มรื่นนะครับ อ่า นี่ผีกำลังกำลังง่ายน้ำอยู่
อยู่วูดขาตัวนี้นะ
ตัวในหลุมน้ำนะครับ ตัวนี้ผมนะช่องวุ้น
ผมมันหนาอะไรวะ
เป็นเรื่องเจนะครับตัวนี้
อืม
พวกนี้เป็นไก่ที่
ฉี
คนเต็มดีสมบูรณ์ พวกนี้นะครับ เนียงโยกจนคนนั้นบนปิดจ้ะ
พอมันโครงสร้างมันลึกเกิน
ครับก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้กันนะครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับผม